ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ รู้แล้วรีบทำเลยเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นราวปาฏิหาริย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นกัลยาณมิตรทุกท่านสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ ที่เราอยากจะถามทุกท่านก่อนที่จะเข้าฟังคลิปนี้นะคะ ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ซึ่งคิดว่าคุณต้องเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณถึงจะสนใจที่จะฟังเรื่องราวแบบนี้ และคุณมาฟังคลิปนี้ คุณมีจุดประสงค์อะไร คุณลองถามตัวเองดู ถ้าจุดประสงค์ของคุณนั้น ตรงกับที่เรากำลังจะพูด คุณมาฟังกันต่อค่ะ แต่ถ้าคุณยังไม่คิดแบบนี้ คุณจะเสียเวลาที่จะมาฟังนะคะ นี่คือวิธีการที่จะนำพาคุณนั้นเข้าสู่วิถีทางที่ถูกต้อง และประสบความสำเร็จของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ใครที่กำลังสับสนลังเล และอยากจะนำพาตัวเองนั้นเข้าสู่วิถี วิธีการที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิต ที่จะนำพาให้คุณนั้นมีเป้าหมายชีวิตที่ดีงาม และก้าวสู่เป้าหมายอย่างดีงามด้วย ให้คุณมาฟังคลิปนี้ค่ะ เราจะบอกว่าคนเราทุกคนที่เกิดมา ล้วนแต่ต้องใช้ชีวิตที่ไม่มีใครที่ต้องการ ที่จะมีชีวิตที่มีปัญหา แต่ด้วยวิธีการที่เรานั้นเกิดมาเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เราก็ไม่ควรที่จะรู้มาก่อนว่าในอดีตชาติของเรานั้น เคยมีพันธสัญญาอะไรกับสวรรค์ไว้ เมื่อเราเกิดมาเราอาจจะมาเจอสิ่งแวดล้อมที่ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ทำนั้นมันเป็นบาปมหันต์ ก็หลงทำไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งสิ่งนี้ล่ะค่ะ จะมีผลทำให้ชีวิตของคุณนั้นตกต่ำ แบบเอาชีวิตขึ้นมาสู่วิธีการใช้ชีวิตแบบปกติได้ยากมาก ยิ่งอันไหนสิ่งไหนที่ทำแล้วบาปมากๆ มันก็ยิ่งจะฟื้นคืนกลับมาสู่สูตรความเป็นศูนย์ได้ยาก สมมุติว่าปกติชีวิตของเรานั้นเป็นเส้นตรง ราบเรียบ แต่ถ้าคุณทำบาปคุณจะติดลบ แต่ถ้าคุณทำบุญคุณจะตลอดคุณจะบวกขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณเกิดมาแล้ว คุณเผลอไปอยู่ในวิถีชีวิตที่เขามีแต่สิ่งลบๆ พาชีวิตของคุณนั้นดำดิ่งลงไป คุณก็ยากที่จะกลับฟื้นขึ้นมาอยู่ในระดับที่เป็นปกติค่ะ คือระดับความเป็นศูนย์ กว่าจะเป็นศูนย์ได้ กว่าที่จะบวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม มันก็ยาก เราคิดว่าทุกท่านเมื่อได้มาฟังคลิปนี้แล้ว ก็คงมีความหวังว่าตัวเองจะต้องได้เจอหนทางที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิต เราจะเอาตัวของเราเองนั้นเป็นตัวอย่าง กว่าชีวิตนั้นจะได้มาเรียนรู้หลักการแบบนี้ ก็เล่นเอาอายุมาจนถึง สี่สิบ กว่า ห้าสิบ กว่า ซึ่งมันเรียกได้ว่ามันเสียเวลาชีวิตไปเยอะมาก ดังนั้นเราจึงอยากจะบอกกับทุกคน ทุกคนที่ยังอายุน้อยหรืออายุมากก็ตาม ถ้าคุณได้มาฟังคลิปนี้ขอให้คุณเปิดใจ และนำวิถีชีวิตวิธีการที่ถูกต้องนำไปใช้กับชีวิต ซึ่งสิ่งที่เราได้มาเจอกับชีวิตก็คือ ชีวิตที่มีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมา มันคือบาปมหันต์ คิดว่าหลายคนอาจจะผ่านเรื่องราวแบบนี้มา บางเรื่องเราคิดว่าเราทำเพื่อความอยู่รอด แต่จริงๆแล้วมันเป็นการเบียดเบียนคนอื่น ซึ่งบางครั้งสิ่งที่เราได้ทำไป หรือผู้ที่เราได้ทำเข้าไปนั้น เป็นแค่สัตว์นะคะ แต่ว่าเขาก็มีชีวิตที่บริสุทธิ์ มันทำให้เรารู้ว่าบาปมันมีจริง มันส่งผลมาถึงเรา มันทำให้ชีวิตของเรานั้นลำบากมาก โรคภัยไข้เจ็บก็ตามมา จึงอยากจะบอกทุกคนว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังเป็นอยู่ในทุกวันนี้ ก็คือผลจากการกระทำของคุณในอดีตนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือในอดีตที่แล้วแล้วมาในชาตินี้ ดังนั้นเข้ามาฟังแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะบอกนั่นก็คือความหวังดี ถ้าหากว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือทำทานถือศีลและนั่งสมาธิ ภาวนาทำทานนั้น คิดว่าทุกคนทำอยู่แล้วค่ะ แต่ถือศีลนี่ยากหน่อย และยิ่งภาวนายิ่งน้อย แต่คุณรู้หรือไม่ว่าทำงานหนึ่งร้อยครั้ง ก็ไม่เท่ากับว่าคุณถือศีลบริสุทธิ์เพียงระยะเวลาหนึ่ง และคุณจะถือศีลมากมายแค่ไหน ก็ไม่เท่ากับคุณนั้นได้นั่งสมาธิภาวนา เพราะนั่งสมาธิภาวนานั้น มันเป็นการทำบุญ คือทำบุญจากการที่จิตของเรานั้นสะอาดสว่างสงบ และมันเป็นการไม่เบียดเบียนใคร ในช่วงระยะเวลาที่เรานั่งสมาธิ เราจิตเราไม่เบียดเบียนใคร จิตเราไปคิดถึงจดจ่อแต่ลมหายใจ นั่นหมายถึงว่าจิตเราก็ไม่ทำผิด วาจาเราก็ปิดวาจา วาจาเราก็ไม่ได้ไปพูดผิดกับใคร และการกระทำเราก็นั่งนิ่งสงบอยู่ เราก็ไม่ได้ไปทำร้ายใคร มันก็เลยเกิดกุศลเกิดอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อเกิดอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ เราก็สามารถที่จะเอาอานิสงส์นี้ไปทำทานได้ ทานยังไงคือการอุทิศบุญให้คนคนดวงคนนั้นคนนี้ ดวงจิตวิญญาณโน่นนี่นั่น เมื่อเราอุทิศแล้วเราก็จะได้บุญ เมื่อเรานั่งสมาธิเราจึงได้ทั้งหมดครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน ไม่ว่าจะเป็นการถือศีล ไม่ว่าจะเป็นการภาวนา หรือการนั่งสมาธิ การภาวนานั้นมันครบจบทุกอย่างที่ตรงนี้ เราถึงบอกว่าให้ทุกคนนั้นภาวนา การภาวนาการนั่งสมาธิ คือหนทางที่ประเสริฐที่สุดสำหรับผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ถ้าคุณอยากที่จะแก้ปัญหาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตใดๆ คุณต้องมาเริ่มต้นด้วยการนั่งสมาธิ ภาวนา การเจริญฌาน การเจริญสติภาวนา คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปเริ่มต้นที่จะทำให้คุณนั้นเข้าใจว่าทำไมถึงจะต้องมีการฝึกสมาธิ ต่อให้ทำทานแค่ไหน จิตคุณตอนที่ทำทาน คุณอยากจะทำแค่ไหน คุณทำกับพระอริยสงฆ์ ทำกับคนที่มีศีลแค่ไหน แต่มันก็ไม่เท่ากับคุณนั้นถือศีล ซึ่งถ้าคุณนั้นถือศีลมากมายแค่ไหน นานแค่ไหน ก็ไม่เท่ากับคุณนั่งสมาธิภาวนา เหตุมันเป็นแบบนี้จึงมาจบอยู่ที่การภาวนา ซึ่งการภาวนานั้นมันง่าย บางคนอาจจะคิดว่ายาก คนที่คิดว่ายากคนก็เลยไม่ภาวนา เพราะว่าคิดแค่ว่าซื้อของไปใส่บาตร ทำทานนั้นได้บุญแล้ว แค่กำหนดตัวเองไปไหนก็ได้ แต่การกำหนดตัวเองถือศีล มันก็ยังง่ายกว่ามานั่งสมาธิภาวนา แต่จริงๆแล้วคุณลองมาคิด การที่คุณจะทำบุญได้นั้น คุณต้องไปหาทรัพย์มา ลำบากในการหาทรัพย์ ทำงานเพื่อที่จะเอาทรัพย์นั้นมาทำบุญ แต่การนั่งสมาธิไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ไม่ได้บอกคุณว่าไม่ให้ทำทาน บอกคุณว่าเมื่อมีโอกาสที่จะทำบุญ ด้วยการนั่งภาวนา ด้วยการไม่ลงทุน ด้วยการสร้างอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ คุณก็จงทำเถอะ สละวันละหนึ่งครั้งก็ยังดี สองครั้งก็ยังดี สามครั้งก็ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณได้ทำทั้งสามอย่างที่พระท่านบอกสามครั้งนี้ก็คือ ในตอนเช้าหลังตื่นนอน นั่งสมาธิให้ได้อย่างน้อยห้านาทีสิบนาที ก็ยังดี และช่วงตอนกลางวัน นั่งสมาธิให้ได้สักห้านาที ช่วงเย็นนั่งนานหน่อย ถ้าคุณปฏิบัติได้อย่างนี้แล้ว คุณก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้เทวดาประจำตัวเราทุกๆวันทุกๆครั้ง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปมากๆ มันไม่ใช่เรื่องยาก คุณมัวแต่คิดว่าชีวิตคุณยุ่งยาก ยุ่งยาก เป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ทำไมมันลำบากอย่างนี้ แต่คุณไม่เคยคิดที่จะนำมาทำในสิ่งเหล่านี้ การที่คุณนั่งสมาธินั้น มันคือพื้นฐานดั้งเดิม ตั้งแต่อดีตชาติของคุณเคยทำมาอย่างนี้ มันไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณได้เริ่มต้นแล้ว คุณจะรู้สึกว่าคุณอยากจะนั่งสมาธิเมื่อไหร่ ที่จิตใจของคุณร้อนรุ่มสับสน คุณเข้าสู่สมาธิเพียงนาทีแรก คุณจะรู้สึกถึงความโล่ง ความโปร่ง ความสงบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจิตดั้งเดิมของคุณนั้น คือจิตที่คุ้นชินกับสมาธิ คุณจะจำเป็นจึงจะต้องอาศัยสมาธิในทุกๆเรื่อง ทุกๆอย่าง การที่จะบอกว่าสมาธิดีอย่างไร มันเป็นแค่ทฤษฎี จะไปบอกคุณว่า สมาธิดีอย่างนั้น สมาธิดีอย่างนี้ คุณฟังแล้วคุณก็ไม่เชื่ออยู่ดี มันเป็นปัจจัตตัง ปัจจัตตัง ก็คือรู้ได้เฉพาะตน ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เชื่อ คุณปล่อยผ่าน คุณไม่ต้องมาฟังคลิปนี้ค่ะ ถ้าคุณบอกว่าเหตุผลที่จะมาสนับสนุน ความเชื่อของคุณนั้นมีเยอะมาก อย่างเช่น ทำไมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ทำไมท่านถึงปฏิบัติ ทำไมฝรั่งถึงจะต้องเดินทางเข้ามาประเทศไทย เพื่อที่จะมานั่งสมาธิ ทำไมต่างชาติทุกวันนี้จึงสนใจในการนั่งสมาธิ ทำไมทุกคนสนใจเรื่องของพลังจิต ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งมากมาย เขาถึงฝึกสมาธิ ฝึกพลังจิต นี่มันคือสิ่งที่บ่งบอกถึงการฝึกสมาธิ การฝึกพลังจิตนั้น มันส่งผลต่อความสุข ความสำเร็จในชีวิตของมนุษย์ มันเป็นเรื่องที่มองออกง่ายๆดังนั้นสิ่งที่เราจะฝากไว้นั่นก็คืออันดับแรกนะคะ ใครที่มีความสับสนในจิตใจที่งงงวยอยู่ คุณเริ่มได้แล้วในการนั่งสมาธิ ถ้าคุณไม่เริ่มคุณก็จะงงงงวยงวยอยู่อย่างนั้น ถ้าคุณจะหาจุดชีวิตของคุณไม่เจอ คุณจะงงงวย คุณจะอยู่อย่างนั้น บ่นอยู่อย่างนั้น บ่นจนตาย แต่ใครที่จะปฏิบัติเขาก็กลับมาคอมเมนต์ให้เราฟังว่าชีวิตเขาดีขึ้น ซึ่งเราอนุโมทนาบุญด้วยมากๆเลยนะคะ ดีใจกับทุกท่านที่ทุกคนนั้นเข้ามาสู่หนทางที่ถูกต้อง และอยากให้ทุกคนนั้นมีความสุข แล้วก็ค้นพบตัวเอง แต่ถ้าใครที่คิดต่อต้าน คุณก็ต้องปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ถ้าใครที่ได้ชดใช้กรรมไปจนถึงเวลาหนึ่ง ที่คุณจะได้ความสุขจะได้ตื่นรู้ และคุณจะเปิดใจ แต่ถ้าใครที่ยังไม่เปิดใจนั่นก็ถือว่ามันยังไม่ถึงเวลาของคุณค่ะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ก็เมื่อไหร่ที่คุณคิดได้ คุณถึงกลับมาฟังใหม่ มันเป็นเวลาของใครของมัน ทุกอย่างกำหนดไว้แล้วนะคะ อยากจะให้คุณตื่นรู้เร็วๆ เพื่อชีวิตของคุณนั้นจะได้ดีขึ้นเร็วๆ ถ้าเรามีคนที่มาบอกอย่างนี้ตั้งแต่เราอายุยังน้อยๆ ชีวิตเราก็คงไม่ลำบากไม่เจออุปสรรคจากอะไรมากมายแบบนี้ ก็ขอฝากไว้นะคะ คลิปนี้ขอให้เป็นคลิปที่เป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายๆคน ในการที่จะมาใช้ชีวิตในแนวทางของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ดี ช่วยเม้นบอกมาหน่อยนะคะ ว่าดีอย่างไร และจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีค่ะ